เมื่อตอนที่แล้วพี่ตรวจบัญชีพูดถึงบันไดสามขั้นสู่การออม เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อดีกว่า ว่าพี่ตรวจบัญชีเขามีเคล็ดลับดีๆอะไร ที่จะช่วยให้เรามีเงินออมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แบงค์พร้อมยัง
พร้อมแล้ว เราอยากรู้วิธีการออมเงินแล้วล่ะ
งั้นลุยจ้ะ
เอาละค่ะน้องๆ หลังจากที่เรารู้จักบันไดสามขั้นสู่การออมเงินอย่างยั่งยืนไปแล้ว วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆว่า การออมก่อนใช้จ่ายควรทำอย่างไร จะทำให้เราออมเงินได้อย่างยั่งยืน
ออมก่อนจ่าย อืม เป็นยังไงเหรอออม งงจัง
ไม่ต้องงง ไปฟังพี่ตรวจบัญชีเดี๋ยวก็ไม่งงแล้ว
การที่น้องๆจะออมเงินให้เกิดผลสำเร็จนั้น น้องๆจะต้องมีวินัยและความตั้งใจ และที่สำคัญควรยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง คือการออมเงินแบบพอดี อย่างเช่น ถ้าเรามีรายรับน้อย เราก็ควรเริ่มออมแต่น้อยๆ จะไม่ได้กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว การออมแต่พอดี คือการออมเท่าที่เราเก็บไว้
ใช่แล้วจ้า อย่างเช่น แบงค์ได้ค่าขนมจากแม่มาห้าสิบบาท แบงค์ควรเก็บอย่างน้อยห้าบาท ไม่ใช่เก็บทั้งหมดห้าสิบบาท จนไม่มีเงินไปซื้อข้าว ซื้อขนม หรือของใช้ในชีวิตประจำวัน
แค่นี้เอง ไม่เห็นจะยากเลย
ยังจ้า ยังไม่หมด นอกจากการออมเป็นแล้ว ก็ต้องจ่ายให้เป็นด้วยนะ
ใช้จ่ายเป็น เป็นยังไงเหรอออม
ปะ ไปฟังพี่ตรวจบัญชีกัน
นอกจากการออมเงินแล้ว น้องๆต้องรู้จักฉลาดใช้ด้วยนะคะ เพราะถ้าเราออมเงินแล้ว แต่ใช้จ่ายไม่เป็น การออมเงินนั้นจะไม่ยั่งยืน ออมเท่าไรเงินก็ไม่มีเหลือ เรียกว่าใช้ชีวิตไม่ฉลาด สุดท้ายเราก็ไม่มีความสุข
ฟังไปฟังมาเริ่มยากแล้ว
ไม่ยากไม่ยากนะ ไปฟังพี่ตรวจบัญชีต่อดีกว่า
การที่เราจะฉลาดใช้ชีวิต ไม่ใช่เรื่องยาก แค่มีสี่ช่อ คือ หนึ่ง ฉลาดซื้อ สอง ฉลาดใช้ สาม ฉลาดหา และช่อที่สี่ ฉลาดใช้ชีวิต ฉลาดซื้อ คือเลือกซื้อสินค้าที่คุ้มค่า คุ้มประโยชน์ และซื้อตามความจำเป็น ฉลาดใช้ คือใช้ของต่างๆอย่างรักษา ถนอมใช้ให้อยู่ในสภาพดี และช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ฉลาดหา คือช่วยผู้ปกครองทำงาน หรือรับจ้างทำงานที่เหมาะสมกับวัย เพื่อเพิ่มรายได้ ฉลาดใช้ชีวิต คือใช้ชีวิตอย่างพอเหมาะ พอดี สุขกาย สุขใจ และอีกอย่างที่สำคัญคือ การลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก ก็เป็นการเก็บออมเพื่อวันข้างหน้าได้อีกด้วยนะ เพราะรายจ่ายแต่ละอย่างมีความสำคัญไม่เท่ากัน ควรคิดก่อนใช้และควรใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็น เอาล่ะเด็กๆ ไหนลองตอบดูสิว่าของที่จำเป็นของพวกหนูคืออะไร
ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของแบงค์ล่ะ
อ๋อ พวกค่าดินสอกับยางลบ แล้วออมล่ะ
ของออมก็คล้ายกับของแบงค์นั่นแหละ แต่ขอเพิ่มดินสอสีหน่อยนึง ออมว่านะแบงค์ ถ้าเราทำได้มันน่าภูมิใจแน่ๆเลย
ภูมิใจยังไงเหรอ ไหนบอกหน่อยสิ
ภูมิใจที่ได้ใช้จ่ายประหยัด ภูมิใจที่ไม่ฟุ่มเฟือย ภูมิใจที่ได้ฝึกนิสัยใช้จ่ายของตนเอง และนอกจากความภูมิใจแล้ว ออมก็จะมีเงินเก็บเพื่อไว้ใช้ในอนาคตอีกด้วยนะ เพราะมีเงินเก็บเท่ากับมีอนาคต และการเก็บออมมีอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะ ไปฟังพี่ตรวจบัญชีกันต่อดีกว่า
น้องๆคิดง่ายๆ แบบนี้นะคะ เงินเก็บของน้องๆก็คือรายรับลบรายจ่าย ก็จะเป็นเงินออมของน้องๆในอนาคตนั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญเริ่มแรกคือ จะต้องเก็บเงินออมทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อตั้งใจแล้วก็ลงมือทำทันที อย่าผัดวันประกันพรุ่ง แต่จะต้องวางแผนใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอ โดยการจดบันทึกหรือทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง วิธีนี้จะช่วยให้รู้ว่า เงินของเราหมดไปกับรายจ่ายประเภทไหน ซึ่งก็จะง่ายต่อการลด ละเลิกรายจ่ายอันนั้น เพียงเท่านี้น้องๆก็จะมีเงินออมไว้ใช้ในวันข้างหน้าเพื่ออนาคตแล้วนะ
เราอยากเก็บเงินออมแล้วล่ะ เธอสอนเราหน่อยสิออม
ได้เลย เดี๋ยวตอนต่อไปไปฟังพี่ตรวจบัญชี เขาสอนวิธีจดบันทึกบัญชีต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียง เล่มนี้กันนะ